อ้าวเลี้ยงน้องตอนดึกอ้าวเอาเลี้ยงน้องตอนดึกเอ้ย เลี้ยงน้องตอนดึกอีกแล้วอ๊ะอาย ซ้อมลำ ไม่ได้เข้าบทก็เลี้ยงน้อง ว่าน้องเพิ่นก็กำลังดื้อ Come on
เอาหมด
<laughs>
เลี้ยงน้องนี่ละเอา เลี้ยงน้อง
Come on Come on อะไรอ่ะ
น้องอมก้อนหิน
ไป
ยายโดนอีกแล้ว
อืม
น้องก็หาแต่เร็วนี่
อืม
เดินตามน้องลูกเร็วเดินตามน้อง
<chuckles>
เลี้ยงน้องนะ
ซ้อมลำพี่น้อง วรชอนตาย วรชอนบ่ตาย
เอายาไปนำ
เออ <laughs> อ้าวเลี้ยงน้องวนไป
เล่นมุกนี่แม่ใช่
<laughs> เลี้ยงน้องวนไป
ปวดหมองกับน้องแล้ว
อืมน้องก็ดื้อน้องก็ดื้อ
13 นาที 12 กว่าเกือบ13
นั่นน่ะ เด้งดึง
ทุกอย่างนะครับเราเริ่มต้นเลย
อ่ะเด้งดึง เด้งดึงนะบ่เด้งเด้งดึงเด้งดึงแล้วแล้วบ้างกับพี่อายเร็ว
เอาจากเจ็ด
อะ อะกินยังจะไปหากิน
จากเจ็ด
โอ้ยอีฮาสี่กินมึงก็ไอ้สมพ่อมึงจะมาใส่แล้วจะได้กิน
จากเจ็ดเร็ว
เออคุณพี่ใหญ่พี่ใหญ่ลำ
มานี่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ลำ
หัวหน้ามาเร็ว ฉากสุดท้าย เอาได้พักกันลูกเร็วมาฉากสุดท้ายเร็ว
ว้าย ว้าย เอ้ยมาสิ
มาออกฉากใครออกฉากสุดท้ายบ้างมาเร็ว
ไปเอาขึ้นเอาขึ้น <laughs>
วันนี้เดี๋ยวพ่อยพ่อย
เดี๋ยวเราก็
เดินนั่งเดินนั่งเดินจึกจึกจึก
ก็กันนั่นล่ะ
เดินนั่งเดินเดินนั่งเดินจึกจึกจึก
ฉากสุดท้ายแล้ว โอ้ยลูกสาวล่ะเด็กเลยอยากนอนแล้ว
เดินนั่งเดินเดินจึกจึกจึก
<laughs>
เดินนั่งเดินเดินนั่งเดินจึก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 
เอามือห่วงว่าบาดนี้เอาหัน
เอาเป่าเป่าเบิ่ง
ยันมันโอ้ย
มานี่เดี๋ยวพ่อปล่อยเดิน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 จึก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 
<chuckles> เออ
ก่อน